เราจะต้องแบบว่า
มา แล้วแต่เราไปพูด
คือชีวิตของเราเนี่ย
ใช่ ความหมายความหมาย
หนึ่งเป็นอย่างเมื่อวานครูตุ้ยสอนใช่ไหมเลขหนึ่งเลขสองเลขสามแปลว่าอะไร จำได้ไหม เลขหนึ่งคือตัวเราเลขสองคือการเลือกออกมาว่าเราทำอะไรเป็น
ไม่ เขาไม่เข้าใจเออเขาไม่
เลขสามก็คือพอเราเลือกออกมาแล้วพัฒนามันถึงจีเนียส
เข้าใจ
เราไม่มีทางเลือกไงเราเชื่อคนอื่นไง
มันทำมาวนไม่ได้อันนี้มันคือภาษา
บางทีเรา
โรงเรียน ใช่ใช่
จะมาเรียน
แต่
เราตั้งใจจะมาเรียนรหัสชีวิตอย่างเงี้ย
พูดถึงว่าเชื่อมั่นในตัวเอง
เราไปเจอคนอื่นเราไปเรียนมันทำไมรหัสชีวิตไม่เห็นมีอะไรอย่างเงี้ย
เราแล้วก็ ความคิดของชาวบ้านไม่ใช่มีความเลย
ไปเชื่อคนอื่นไง แต่ถ้าเราตั้งใจจะมาเรียนแล้วพอเราเรียนปุ๊บแล้วเราไปเลขสามคือ ให้มันรู้จริงเลยรู้ genius เลยเพื่อที่เราจะได้เอาไปดูให้ <coughs> ญาติพี่น้องเราเพื่อนฝูงเราได้หรือ นี่พูดถูก ต่อยอดแล้วพัฒนาแล้วต่อไปก็เอามาสร้างรายได้ให้กับเราเนี่ย แล้วพอมันเลขสามทำงานเลขสามทำงานก็คือโอนเลขสองมาหาเลขสามใช่ไหมเลขสามก็ทำงานมันก็จะวิ่งเข้าหาเลขสี่ นั่นก็คือความมั่นคง เอาเมื่อวานนี่ไงก็บวกกันที่ได้เท่าไหร่ของเราได้29112ใช่เนี่ยรหัสชีวิตอ่ะ
ที่เห็น
ของพระอาจารย์ไม่ใช่ของเรา
รู้ใช่มันออกมาเป็นเลข
ก็19,000พระอาจารย์รวมกันได้19 1บวก9เป็นอะไร
10
10 1บวก0เป็นอะไร
1
อ๋อคือตัวท้ายนี้
โอเคครับ ปฏิทินคือ อย่างเลขของชุดของความคิดกับของการกระทำ เราจะคิดแยกกันหรือว่าสองอันนี้มันจะต้องสัมพันธ์กัน
ต้องดูคู่กัน
ต้องดูคู่กัน
เวลาอ่านนี่เขาเรียกว่าพยายาม
ทั้งสองตัว
ดูคู่กัน เหมือนกับ เดินเนี่ยเติ้ลหรือเดิน เติ้ลเนี่ยเติ้ลนี่มี369นี่ เป็นคน เป็นรหัสที่เรียกว่าถ้าเปิดในตำรานะ เขาเรียกว่าต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้คืออยากรู้อยากเห็นอะไรประมาณนี้นะแต่ในด้านการกระทำ28101นั่นหมายว่า
มั่นใจตัวเอง
มีอีโก้สูง คืออยากรู้นะแต่ก็
ไม่เชื่อ
ยิงอ่ะยิงอะไรประมาณนี้ จริงๆขี้เกียจอะไรประมาณนี้
สองตัวนี้ต้องคิดกับ วิเคราะห์ด้วยกัน
ใช่ต้องแบบเวลาดูคู่กัน มันมีดูไอ้เดี๋ยวพระอาจารย์จะมาสอนไอ้เส้นบอกนิสัยอีก
เหมือนจะมีสิ่งที่คิด อดีตคือ
อดีตกับอนาคต
บวก